เราลองมาดูสิคะว่าการบริหารแบบถูกต้องหรือถูกใจบริหารแบบไหนดีกว่ากัน
ญัตติวันนี้ก็คือถูกต้องหรือถูกใจเนี่ยบริหารแบบไหนดีกว่านะครับเราสำคัญมากก็คือต้องทำความเข้าใจคำว่าถูกต้องกับถูกใจซะก่อนอันนี้สำคัญนะครับผมจะยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นนะครับถ้าผมไปเจอผู้หญิงเขาคนหนึ่งนะฮะสมมุติเป็นคุณกรรณิกาก็แล้วกันนะครับ สมมุติว่าคุณกรรณิกาเนี่ยสวยนะครับ สมมุติครับเป็นเรื่องสมมุตินะครับผมเกิดความรักนะครับถ้าผมยึดในเรื่องของความถูกต้องผมก็ต้องเข้าไปทำความรู้จักแล้วก็ว่ากันไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีจนถึงขั้นสู่ขอแต่งงานกัน แต่ถ้าผมยึดหลักความถูกใจนะครับเจอสวยปั๊บผมฉุดเลย ผมอยากจะถามครับในกรณีนี้นะครับคุณกรรณิกาจะเลือกแบบถูกต้องหรือเลือกแบบถูกใจ ถ้าเลือกถูกใจผมจะฉุดนะ แต่ถ้าเลือกถูกต้องแปลว่าตัดสินให้ฝ่ายผมชนะเรียบร้อยแล้ว การบริหารที่ยึดความถูกต้องรับคนเข้าทำงานก็ต้องยึดที่คนมีความสามารถใครมีความสามารถเข้ามาทำงานแต่ถ้าเอาความถูกใจนะครับไม่มีความสามารถก็รับไปถามทำไมรับนะเป็นญาติทางฝ่ายเมีย เมียสั่งให้รับ ไม่รับกลับบ้านไม่ได้ ทีนี้ถ้าท่านจะไปสมัครงานเนี่ยท่านอาจจะสงสัยว่าจะดูได้ยังไงถึงจะรู้ว่าบริษัทนั้นจะเจริญเขาจะยึดหลักการไม่ได้ยึดความถูกใจนะครับดูง่ายๆนะครับถ้าคนทำงานเป็นผู้บริหารหน้าตาคล้ายๆฝ่ายผมนะครับ ยึดความถูกต้องครับแต่ถ้าหน้าตาคล้ายๆฝ่ายค้านครับท่านต้องระวังครับเขายึดความถูกใจนะครับเข้าไปในอนาคตอาจจะหมดได้
เมื่อสักครู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายเสนอหัวหน้าทีมนะครับอาจารย์ถาวรบอกว่าลองดูซิเนี่ยมาถึงเดินผ่านมาถึงปั๊บแล้วไปถึงบอกขอแต่งงานเลยเนี่ยกับอีกอย่างหนึ่งไปขอฉุดเนี่ยจะทำอย่างไรถามว่าผู้ดำเนินรายการจะเลือกอย่างไรขอเรียนให้ทราบว่าผู้ดำเนินรายการรอมานานแล้วครับเรื่องการแต่งงานเนี่ยนะครับ ขอแสดงความเสียใจว่าตอนนี้บอกไว้อย่างชัดเจนว่าฉุดก็ฉุดเถอะครับตอนนี้นะครับอะไรก็ได้ให้ได้สักอย่างหนึ่งนะครับรอมานานนะครับ เห็นไหมถูกใจเลยไหมครับอันนี้ชัดเจนมากนะครับแล้วมาดูนะมีการบอกอย่างชัดเจนบอกว่าดูสิเนี่ยถ้าเกิดว่าฉุดนี่แสดงว่าถูกใจแต่ถ้าเกิดมีการสู่ขออย่างถูกต้องนั้นถือว่าเป็นหลักการที่ถูกต้องก็เพิ่งจะมีคราวนี้แหละครับที่หัวหน้าฝ่ายเสนอเนี่ยนะครับมาแสดงอาการแบบถูกต้องเพราะเท่าที่ผ่านมาแกเจอผู้หญิงฉุดมาตลอดนะครับเพิ่งมีวันนี้เท่านั้นเอง ผมชอบใจนะครับการเปรียบเทียบของท่านอาจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑานะครับท่านเคยเปรียบเทียบว่าคนเราเนี่ยถ้าจะให้ตรงเนี่ยนะครับอย่าตรงแบบไม้บรรทัด เห็นไหมฮะไม้บรรทัดที่มันตรงจริงๆไปยังไงเนี่ยครับตรงอย่างนี้ตลอดนะครับเขาบอกคนเราถ้าจะให้ตรงให้ดีนี่มันต้องตรงแบบเส้นเชือกนะครับท่านเห็นไหมเส้นเชือก นะครับเส้นเชือกนี่ตรงนะครับแต่ว่าบางครั้งบางคราวมันก็มีการยืดหยุ่นนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่าต้องมีการทำให้มันมี flexibility บ้างนะครับขอโทษนะต้องพูดภาษาอังกฤษนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะครับวันนี้เรามีต่างชาติมาเนี่ยนะครับเราก็ต้องเห็นใจ ใช่ไหมครับต่างชาติต่างภาษานะครับแต่ว่ามาเมืองไทยเอามาไม่หมดก็มีเหมือนกันนะครับใช่ไหม พอดีลืมไว้ที่สนามบินบางส่วนว่าจะกลับไปเก็บไม่ทันนะครับใช่ไหม ใช่ไหมผู้บริหารบางคนยึดหลักการถูกต้องตลอดถูกต้องถูกต้องถูกต้องตลอดลูกน้องมาลาคลอดมีการถามไปถามอะไรรู้ตัวก่อนตั้ง9 เดือนทำไมไม่ลาล่วงหน้า
ผมอยู่ในเมืองไทยเป็น 5 ปีอยู่แล้วนะครับ แล้วเท่าที่ผมสังเกตธุรกิจกับคนไทยกับฝรั่งไม่เหมือนกันนะครับ พนักงานที่นี่เขาแบบถูกใจเจ้านายมากๆนะครับ เจ้านายก็หัวเราะเขาก็ต้องหัวเราะด้วย เจ้านายก็ร้องไห้ก็ต้องร้องไห้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาไม่อยากจะให้เจ้านายไม่ถูกใจนะครับ เพราะเจ้านายเป็นพระเจ้าในเมืองนี้นะครับ ผมเห็นอย่างนี้ ผมมีเพื่อนที่มาประเทศไทยนะครับ เขาเป็นอเมริกัน เขางงวิธีธุรกิจที่นี่นะครับ เขาบอกว่าตอนที่เรามีประชุมไม่มีใครพูดอะไรนะครับ คนไทยก็เงียบมาก ถ้าดิฉันเสนอไอเดียก็เขาจะเห็นด้วยกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เหมือนที่สหรัฐนะครับ ตอนที่ประชุมที่ออฟฟิศจะมีคนแบบต่อยกันพูดเสียงดังก็ยืนแล้วก็พูดแรงๆนะครับ แต่ที่นี่ไม่ใช่นะครับทำไมทุกคนเงียบ ผมก็ตอบเขาว่าที่นี่ก็ทุกคนเป็นห่วงเจ้านายนะครับ เขากำลังนึกถึงโปรโมชั่นนั้นโบนัสนั้น อย่าไปห่วง อย่าไปยุ่งนะกับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าอารมณ์ของเราจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกวันทุกวัน วันนี้ผมเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ พรุ่งนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นยักษ์ที่ชอบกินเนื้อของพนักงานของผม ก็เลยไม่ต้องไปเลียแข้งเลียขาของเจ้านาย โดยเฉพาะเจ้านายฝรั่งด้วยนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยนะครับกำลังจะเข้าสู่โลกตลาดโลกนะครับ เราถ้าจะทำอย่างนั้นต้องทำแบบถูกต้องนะครับ เพราะว่านี่คือกติกาของตลาดโลกนะครับ และอย่าไปคิดถึงอารมณ์หรือความคิดของบอสด้วย ตอนที่คุณเข้าสู่ในตลาดโลก เพราะว่ากติกามันค่อนข้างจะโหดนะครับ แล้วคุณต้องทำตามถูกต้อง ถ้าไม่ทำตามถูกต้อง คุณจะประสบปัญหานะครับ และถ้าไม่เชื่อผมนะครับ อาจจะต้องนึกถึงกรณีเพชรซาอุดนะครับ เสียดายเราไม่ได้ทำถูกต้องตั้งแต่แรกนะครับ และอย่าไปลืมว่านะครับว่าคนที่ประวัติศาสตร์จะจำไว้ก็คือคนที่กล้าสู้กับความถูกต้องนะครับ ไม่ใช่เชือกอย่างนี้เรื่องเกี่ยวกับอะไรถูกใจใช่ไหมครับ ไม่มีใครจะสนใจและไม่มีใครจะจำไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
แอนดรูว์ บิ๊กส์ขึ้นมาถึงก็มาพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมไทยในทางที่ว่าเป็นคนระเบียบเรียบร้อยซึ่งจริงๆก็เป็นวัฒนธรรมที่ดีอยู่แล้วนะครับในการที่ประชุมนี่เราไม่มีการต่อยกันนะครับเรามีการพูดคุยกันนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าบริษัทที่ทำอยู่นั้นเนี่ยจะไม่มีการให้ความเห็นกันนะครับแต่ในบริษัทของผมนั้นเนี่ยในการที่ประชุมนี้เรามีการออกความเห็นกันทุกคนมีสิทธิที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองถูกใจ แล้วเราก็จะมาพิจารณากันว่าสิ่งที่ถูกใจนั้นเนี่ยถูกจรรยาบรรณวิชาชีพหรือไม่ ครับผมก็เพิ่งจะทราบเดี๋ยวนี้นะฮะที่อเมริกานี่มีการชกต่อยกันเพราะผมเองก็ยังไม่เคยที่จะไปร่วมประชุมในอเมริกามากนักนะฮะก็คิดว่าต่อไปก็คงจะไม่ไปเปิดสาขาที่อเมริกาแน่นอน เพราะฉะนั้นผมคงคิดว่าคำถามที่ควรจะถามในวันนี้จริงๆแล้วสำหรับผู้บริหารก็คือว่า จะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้บริหารให้ถูกใจโดยวิธีการที่ถูกต้องครับ
ถูกอกถูกใจเหลือเกินแซวกันไปแซวกันมาแล้วรู้ไหมว่าคุณแอนดรูว์บิ๊กเนี่ยเขาเป็นคนออสเตรเลีย
แล้วพูดแต่อเมริกานะแปลกใช่ไหม
พูดแต่อเมริกาก็ถึงหัวเราะไปเลยไงว่า
เออ
รับไป <laughs> รับไป
เออ
ไม่ใช่
แล้วแกก็ฉลาดนะแกชอบมีเรื่องมีราวอะไรชอบไปมีเรื่องที่อเมริกานะ
ยกไปอเมริกาไม่ยกไปออสเตรเลียนะ
เออ
พูดไปพูดมาพูดมากเข้าตอนนั้นภาษาไทยยังไม่คล่อง
เออ
ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ผมก็ยังมีขึ้นบ้างเล็กน้อย
อ่า เออเออ
<laughs> มันเหมือนป่าสงวน <laughs> เดี๋ยวนี้ป่าสงวนถูกทำลายหมดโล่งเตียนหมดเลยคุณแอนดรูเพราะพูดไทยชัดขึ้น
เออ เออ ผม <laughs> พอดีผมอยู่ในเทปด้วยแล้วช่วงหลังเจอคุณแอนดรูเป็นระยะระยะ
ใช่
ผมยังตกใจนึกภาพเก่าไม่ออกว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้แกไม่เหลือเลยฮะเดี๋ยวนี้แก
ไม่เหลือค่ะเหลือขาดจีวรอย่างเดียว
ตอนนั้น <laughs> ใช่ วันนั้นที่ไปออกรายการเนี่ยนะ
มีเทศมีทอล์กกัน
ถ้าแกห่มจีวรทีเดียวว่าใช่เลยถูกไหมฮะ
ถูก ไม่รู้องค์ไหนพระจริงองค์ไหนพระ
ตอนนั้นแกคนละครึ่ง
ปลอม อ๋
ครึ่งหนึ่งยังอยู่ <laughs> ครึ่งหนึ่งไม่อยู่แล้ว
อนี่รัฐบาลได้แนวคิดมาจาก
นี่ผม นี่พอตั้งแต่สมัยนั้นเลย
ปี 2535 ทีวีวาทีเรา
นี่แหละคือเหลือครึ่งหนึ่งไงสมัยนั้นเนี่ย
ฮะโอ้ยนี่นายกเกิดแล้วเหรอ
<laughs> ไม่รู้ไม่ใช่
35โอ้โชคดีนะรายการเรานี่เป็นผู้ชี้นำเลยหลายอย่างนี่อาจารย์เดี๋ยวยังมีสนุกกว่านี้อีก
เออ ไม่ใช่ไอ้ถูกต้องกับถูกใจเนี่ยหลักการมันคือเป็นการเปรียบเทียบใช่ไหมฮะ
ถูกค่ะ
ถูกต้องก็คือมันเป็นไปตามตัวเขาเรียกข้อกำหนดอะ
ใช
ถูก่ใจก็คืออะไรมันใครอยากได้อะไรแล้วก็ให้สิ่งนั้นไปเลย
ขึ้นอยู่กับผู้นำเอาว่างั้นเถอะ
เออใช่ไหม
ถ้าในองค์กรนะเอาใจเจ้านายเข้าไว้สบายไปทั้งชาตินี่
เออ อันนี้มันทำให้เจ้าใจถูกใจ
ไง
แต่บางเรื่องมันไม่ถูกต้องนะจริงๆแล้ว
ไม่ถูก
ใช่ไหม
ก็อย่างเดี๋ยวมีวิทยากรหลายท่านพูดแต่ว่าให้ข้อคิดดีมากเลย
เออ เออ
<laughs> คุณสุขเทพ
เออ
บอกว่าอ๋อจะได้รู้ไว้นะว่าที่อเมริกานี่ประชุมกันไปประชุมกันมามีการชกต่อยกัน
เออ ไม่การชกต่อยเออ อย่างนั้นเลย
จะได้ไม่ไปเปิดสาขาที่อเมริกา
ถือโอกาสขู่ซะเลยจริงๆแกก็ไม่ไปเปิดหรอกจริงๆ
ใช่ใช่อันนั้นมาอเมริกาแต่ที่คุณแอนดรูบิกเขาบอกที่เมืองนอก
เออ เออ
ผิดประเทศไปหน่อย
เออ
แต่นั่นแหละค่ะคือมุมมองของคนที่ทำธุรกิจจริงๆคุณสุขเทพเขาอยู่
อืม ใช่
บริษัทประกันไงใช่ไหมคะก็ทำยาวนานมาก
ใช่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  อืม
ไทยประสิทธิ์ไม่แท้
เออ
อะไรนั่นน่ะเสร็จแล้วคุณแอนดรูเนี่ยเป็นฝรั่ง
เออ
ที่เข้ามาเมืองไทยใหม่ๆเมื่อปี 2535 เนอะ
อืมอืม
ก็เข้ามาได้สักประมาณ ไม่ถึง10 ปีหมาดๆไม่ค่อยแข็งแรงก็สังเกตดูผมสิยังไม่ร่วง
เพราะฉะนั้นภาษาไทยก็เลยไม่ค่อยแข็งแรงนะตอนนั้นนะ โอ้ เออใช่ <laughs> เออ
<laughs> เท่าไหร่ เสร็จแล้วปรากฏว่าเราเอาความคิดหรือมุมมองของต่างชาติ
เออ
กับนักธุรกิจจริงๆมามองในหัวข้อที่ว่า ถูกต้องกับถูกใจเนี่ย
อืม
อันไหนบริหารนั้นไอ้ดีกว่ากัน
เออ
เอามาเห็นไหมก็ฟังวิธีคิดของต่างชาติเขาบ้าง
ใช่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 
พี่กำลังมองกำลังจะบอกว่าบางทีเราพูดกันเองภาษาไทยเนี่ยหรือนักพูดหรืออาจารย์ทั้งหลายที่เคยพูดออกมาพูด
อืม เอออ่ะฮะ
ก็จะเหมือนเดิมๆนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่เราต้องเอาคนข้างนอกมาบ้างมุมมองเออใช่ใช่ใช่
มุมมองคนอื่น วิธีคิดคนอื่นมา
แล้วหน้าตาก็แตกต่างไปด้วยไง
ใช่
ใช่ไหมแล้วมันอะไรเหลือเชื่อว่าพี่แอ้ไปเลือกมาได้ไงแอนดูล่วงไปหมดแต่คุณสุขเทพมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
<laughs> ใช่
มันไปล่วงที่แกหรือไงหรือแกไปเก็บตกเอามา
ใช่ เปล่า
เหรอ
กำลังนึกอยู่เลยนะถ้าสมัยก่อนมีโซเชียลนะ
เหรอ
ตายคงล้อเลียนแบบ
โอ๊ยไม่แต่เขาแต่งนะเดี๋ยวมันมาใช้แอปแต่งนะ
ยกหนวด ก็ใช่ไงจะยกหนวดคุณสุขเทพออกไปเป็น <laughs> ผมปลอมคุณแอนดรูแน่ๆเลยต้องมีคนเล่นสารพัดแบบ
ไม่เดี๋ยวคือเผอิญเนี่ยเราเห็นเนี่ยนะเพราะจริงผมอยู่ในเทปด้วยนะถ้าเป็นสมัยนี้ผมก็จะบอกว่าคุณสุขเทพนี่อาจจะเลือกตำแหน่งไม่ถูก
ค่ะ เหรออ้าวทำไมอ่ะ
เออ มันนามสกุลเนี่ยอะไรจันศรีชวาลาถ้าเปลี่ยนเป็นจันโอชาได้แน่นะ
จันศรีชวลา
ป่านนี้ก็โอ้โห คนละเรื่องแล้วถูกไหม
ไอ้นั่นมัน35 ปีผ่านมา
ก็นั่นไงถึงบอกไง
ก็ถ้า10 ปีย้อนไปก็เป็นจันสองล่า
นั่นบ้าน
เอานั่นแหละเจริญ
ไม่ใช่นามสกุลเนอะ
บริหารให้ถูกใจ
เออใช่ไหม
ยังไงมันก็ต้องเจริญ
เออ
ต้องถูกใจ ให้มันรู้บ้าง
ใช่ไหม เออ
ว่าใครเป็นผู้นำ
เอาถูกไหมคือเวลาแซวก็ต้องแซวกันแบบนี้มีเขาเรียกอะไร
ถูกค่ะ
มีความหลากหลายนะ
มีลูกเล่นมีศิลปะการพูดมีไหวพริบปฏิภาณเอาแค่พอแตะแตะ
อืม เออ
ไม่ถึงกับเขาเรียกไม่ถึงกับกริ้ว
อ่า
เกรี้ยวกราดกริ้ว
คือเอาใช่ใช่ไปใช่ไปเขาเรียกว่าโจมตีต่อว่าต่อขานเลยจนขนาดนะ
จิกเขาไม่ใช่
เอออ่า
เสียมารยาทค่ะศิลปะการพูดนี่เขาถือว่าไม่เคารพกติกานะคะ
อืม
เราก็ต้องเฉียดเฉียดหน่อยๆนะเขาเรียกแซว
อืมเอ๊ะเดี๋ยวเรามีอีกตอนหนึ่งนะ
มีอีกตอนสนุกอีกเนี่ยวันนี้แฟนรายการชอบมากเดี๋ยวดูสิสนุกแค่ไหน
อ่า